สวัสดีครับพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางพี่น้องนะครับเนาะของ ลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาของงวดประจำวันพุธที่ 11 พี่น้องนะครับเนาะ งวดประจำวันพุธที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ 2569พี่น้องนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2569นะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาพ่อใจดีเข้าแต่ตัววิ่งพี่น้องนะครับเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูดเด้อ จับคู่บ่เข้าพี่น้อง นะครับ มาลองกันไหมไปกันต่อ สิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยก็ทำสุดวิสัยแล้วไปก็สุดเลยพี่น้องตามสูตรตามตำรานะครับอีกบ่โดนอีกบ่นานพี่น้องบอกได้เลย นะครับเขาสิสรรหาอย่างมานะครับ กับบ่รอดกับบ่เหลือดอกพี่น้องนะครับ จังไดก็วนไปวนมา ตามสูตรพ่อใจดีคือเก่ากับอาจารย์พรชัย ให้เขาไปลอยๆซะก่อนพี่น้องเขาจัดสรรตัวใดมาจัดให้มันถือพี่น้องจัดบ่ถือแตกมัน3ตัวพี่น้อง นะครับที่บอกให้ เอาไปเลยเจ้าสิเอาแบบใดจะก็ไป แต่ยังไงก็ไม่รอดพี่น้อง สู้กันไม่ไปกันต่อกับพ่อใจดีพี่น้องวันที่11เด้อ11นะครับพ่อใจดีก็ยังมั่นใจอยู่เด้อพี่น้องนะ ก็ยังมั่นใจอยู่เด้อว่า ต้องมา ให้พี่น้องได้ชื่นใจกันแล้วกันนะครับต้องมาให้พี่น้องชื่นใจก็ได้ กะแล้วกันพี่น้องวันที่11คือวันนี้เด้อโค้งสุดท้ายวันสุดท้ายของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีเด้อ คงสิมี คลิปเดียวพี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีเด้อนะครับ พี่น้องมั่นใจก็ตามพี่น้องบ่มั่นใจก็บ่เป็นหยัง นะครับสำหรับพ่อใจดีมีแต่ให้นะครับเนาะ พ่อใจดีบ่เคยสิไป เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังอย่างมากมายนะครับเนาะ มีแต่ความดีความชอบนะครับ ให้พี่กับน้องนะครับอยู่กับพี่กับน้องสิมั่นใจเชื่อใจพ่อใจดีได้ซ้ำใดนะครับ ตามพี่น้องตามอย่าท้อ นะครับอันท้อผู้ใดถอยคือว่าย่อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าท้ออย่าถอย นะครับ พ่อใจดีการันตีสูตรนี้ดีแน่นอนนะครับเนาะ วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่าง นะครับ บอกได้เลยเชื่อก็เชื่อตามก็ตามนะครับ บน ล่าง มาลองเบิงมาลองกันดู มาลองกันเบิงมาลองกันดูพี่น้อง นะครับมาลองกันดู นะครับว่า จะเป็นอย่างไร นะครับ มาลองกันเบิ้งนะครับเนาะ ลาวพัฒนา นะครับ เอาลองเบิ้งพี่น้อง วิ่งบนล่าง 0เมา พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ แนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้อง นะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ พี่น้องมั่นใจก็ว่ามานะครับไม่มั่นใจก็ว่ามานะครับพี่น้อง นะครับสำหรับพ่อใจดีก็บอกว่าพ่อใจดีมั่นใจละ นะครับพ่อใจดีมั่นใจเด้อพี่น้องเผลอๆมี3ตัวให้เห็นเด้อ ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ ไม่เชื่อไม่เป็นไรเด้อ นะครับไม่เชื่อไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีจับคู่ให้พี่ให้น้อง พี่น้องสิมักหรือบ่มักชอบหรือบ่ชอบนะครับในการจับคู่เนาะ นะครับ ในการจับคู่นะครับมีชุด3ตัวชุด2ตัวนะครับ เดี๋ยวพ่อใจดี สิพิจารณาให้นะครับ ชุด2ตัว0 6 0 7 0 8 0 9นี่พี่น้องแนวทางของพ่อใจดีเด้อ ชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองเด้อ นะครับ8 6 8 7 8 8 8 9นี่คือแนวทางของพ่อใจดีชุดเดียวอันเดียว นะครับ พ่อใจดีจัดให้แล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อจับคู่พี่น้อง นะครับ พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ งวดวันที่11 กุมภาพันธ์ 2569ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง0กับ8พี่น้อง0กับ8เด้อ จับคู่06 07 08 09พี่น้อง86 87 88 89พี่น้องแคปหน้าจอไว้คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนเข้าหรือหลุดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ